สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามรับชมอาตานะครับ วันนี้อาตานะครับกลับมาทำงานแมคโครนะครับ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็นงานเคลียร์ลิ้งนะครับ ในพื้นที่ที่ไม่มากนะครับ ประมาณสักงานหน่อยๆนะครับ ก็ตัวนี้นะครับตามมารื้อแล้วก็ขนย้ายออกนะครับ ถ้าในหมู่บ้านนะครับ ในลักษณะที่ขนย้ายรื้อทิ้งนะครับ นะครับ รับรื้อถอนนะครับ แล้วก็ขนย้ายเศษขยะทุกอย่างนะครับ ที่ทำในหมู่บ้านนะครับ เริ่มต้นที่นะครับ อย่างเช่นงานนี้นะครับ ผมเหมา 10,000 บาทนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาวนะครับตำบลโนนศิลาอำเภอโนนศิลาตำบลหนองหมอโนนแดงอำเภอโนนศิลานั่นแหละนะครับ ทั่วพื้นที่เรียกใช้ตาได้นะครับ ก็ตามีทีมถมดินนะครับ แล้วก็มีทีมที่ให้บริการนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการรื้อถอนนี่ตะลุยเองนะครับ แล้วก็มาดูกำกับดูแลนะครับโอ้ยางติดตรงนั้นนะและอ่ะนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับงานอาตานะใครที่ติดตามรับชมก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจตาด้วยนะครับผม